ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับการเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการของเกมภาคต่อซีรีส์ DRAGON BALL Budokai Tenkaichi อย่าง DRAGON BALL Sparking ZERO และในคลิปนี้เป็นการเพิ่มความไฮด้วยการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้เล่า รวมไปถึงการตอบคำถามยอดนิยมในคลิปก่อนหน้านี้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี ผมจะทิ้งลิงก์คลิปก่อนหน้านี้ไว้ที่ description เพื่อประกอบการตัดสินใจก็แล้วกัน สำหรับใครที่ดูมาแล้วมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะ แม้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะมีอายุกว่า สี่สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงได้รับความนิยมและไม่ได้หายไปตามกาลเวลา DRAGON BALL Sparking ZERO สามารถทำยอดขายอันดับหนึ่งได้ในหลายๆแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Xbox Steam หรือแม้แต่ร้านขายแผ่น physical ขึ้นป้ายโซเอาด้วยเช่นกัน ด้วยกระแสตอบรับที่มาแรงขนาดนี้ในอนาคตเราน่าจะมีคอนเทนต์เกม DRAGON BALL ออกมาให้เล่นอีกหลายปีแน่นอน ตัวละครในเกมภาคนี้จะมีการแบ่งประเภทออกเป็น ห้า สายด้วยกันขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและนิสัยของการต่อสู้ของตัวละครในซีรีส์ DRAGON BALL มาเริ่มสายแรกกันเลยดีกว่า สายแรกคือสาย Strength หรือว่าสายกล้ามโตบ้าพลัง สายนี้จะได้เปรียบตรงที่พลังการโจมตีและ damage การปล่อยพลังที่สูงมาก เชี่ยวชาญการโจมตีระยะประชิดโดยการทำ combo และการปล่อยพลังอันรุนแรง สามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับคู่ต่อสู้ แต่ว่าข้อเสียคือการเคลื่อนที่ช้าอาจจะทำให้ไล่ตามตัวละครสายอื่นไม่ทันแต่ถ้าอยู่ในระยะการโจมตีเมื่อไหร่แล้วก็อีกฝ่ายมีเจ็บตัวแน่นอน สายที่สองคือสาย Speed หรือสายความเร็ว ตัวละครในสายนี้จะใช้ความว่องไวในการโจมตีที่ต่อเนื่องและยาวนานจนไม่อาจหยุดได้ แม้ว่าตัวละครในสายนี้จะสร้าง damage การโจมตีได้น้อยและบอบบางกว่าสายอื่นๆ แต่คุณสามารถใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่ไปทั่วทั้งแผนที่หลบ combo ของศัตรูเกินกว่าที่ศัตรูจะจับตัวได้ทัน อาศัยความได้เปรียบในเรื่องนี้จะทำให้เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ สายที่สามคือสาย Ki Blast หรือว่าสายปล่อยพลังแบบต่อเนื่อง ตัวละครในสายนี้จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการปล่อยพลังแบบติดต่อกันหลายครั้งที่ทรงพลังและรวดเร็ว โดยจะใช้พลังงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำให้ได้เปรียบในด้านของการโจมตีระยะไกลเป็นอย่างมาก หนึ่งในตัวละครในสายนี้ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันไปอย่างดีนั่นก็คือ vegeTAR ตัว main ของผมนั่นเอง สายที่สี่คือสาย Giant หรือว่าร่างยักษ์ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตกว่าตัวละครทั่วๆไป ทำให้ตัวละครร่างยักษ์นี้มีการเคลื่อนที่ที่ช้าเอามากๆ อาจจะโจมตีตัวละครร่างเล็กกว่าไม่ทัน ทันทีที่โจมตีโดนจะโจมตีได้รุนแรงที่สุด ก็ได้เปรียบอีกอย่างคือระยะการโจมตีที่กว้างมาก และทำให้ท่าพุ่งชนของศัตรูแทบจะทุกท่าใช้ไม่ได้ผลกับร่างยักษ์นี้เลย สายสุดท้ายคือสาย Android หรือมนุษย์ดัดแปลง ตามเนื้อเรื่องแล้วตัวละครในสายนี้จะไม่สามารถชาร์จพลังเพื่อเพิ่มหลอดพลังงานเหมือนกับตัวละครในสายอื่นได้ แต่จะเป็นการค่อยๆชาร์จแบบอัตโนมัติ เมื่อมีการโจมตีแบบระยะประชิดหรือเวลาผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ตัวละครในสายนี้บางตัวจะสามารถดูดซับคิบาสหรือว่าลูกพลังลูกเล็กๆ รวมไปถึงคลื่นพลังบางรูปแบบ เพื่อออกมาเพิ่มพลังงานให้กับตัวเอง ซึ่งผมไม่คิดว่าจะดูดคลื่นพลังงานลูกใหญ่ๆอย่าง Final Flash หรือว่า Big Bang Kamehameha ได้ ไม่งั้นมันจะ โอ พี เกินไปนะ เมื่อเราเข้ามาเล่นใน rank mode หรือว่าโหมดจัดอันดับ เราสามารถจัดตัวละครได้ทั้งหมดสูงสุด ห้า ตัวเหมือนกับภาค Budokai Tenkaichi ทรี ที่สามารถเลือกตัวละครอะไรลงไปสู้ก็ได้ แต่ในเกม DRAGON BALL Sparking ZERO ทุกตัวละครจะมีค่า ดี พี หรือว่าค่า Destruction Point เป็นค่าที่บ่งบอกถึงระดับ tier ของตัวละครนั้นๆ ยิ่งตัวละครนั้น tier สูงมากเท่าไหร่ค่า ดี พี ก็จะยิ่งสูงตาม ส่วนค่า ดี พี สูงสุดของเกมจะอยู่ที่ สิบ หน่วย และต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่ง หน่วย ยกตัวอย่างเช่น vegeTAR ซูเปอร์ไซย่าโฟร์ค่า ดี พี จะอยู่ที่ สิบ หน่วย เบสคัปปะจะอยู่ที่ ห้า หน่วย ส่วนยำฉาจะอยู่ที่ สาม หน่วย โดยเราจะสามารถจัดตัวละครได้ไม่เกิน สิบห้า ดี พี ต่อ หนึ่ง ทีม อาจจะจัดทีม สาม ดี พี ห้า ตัว หรือ สิบ ดี พี หนึ่ง ตัว สาม ดี พี กับ สอง ดี พี อย่างละ หนึ่ง ตัว ขอให้ไม่เกิน สิบห้า ดี พี ก็แล้วกัน เรียกได้ว่าเป็นการจัด balance ใหม่เพื่อไม่ให้มีทีมและตัวละครที่ได้เปรียบจนล้นเหมือนกับภาคก่อน คำถามยอดนิยมจากคลิปที่แล้วที่หลายๆคนต้องการคำตอบ คำถามที่ว่าในเกมภาคนี้เราจะสามารถเล่น สอง คนแบบแบ่งครึ่งจอเหมือนกับภาค Budokai Tenkaichi ทรี ได้หรือเปล่า ถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมาทางผู้พัฒนาบอกว่าเกมภาคนี้จะสามารถเล่น สอง คนแบบแบ่งครึ่งจอได้ แต่ปัญหาในตอนนี้คือจะสามารถเล่นได้แค่แผนที่เดียว นั่นก็คือแผนที่ห้องกาลเวลา ส่วนแผนที่แบบอื่นๆจะยังไม่สามารถเล่นได้ แต่หลายคนคาดเดาไว้ว่าแผนที่แบบอื่นๆมีสิ่งก่อสร้างหรือพื้นผิวที่สามารถทำลายได้หลายรูปแบบและมากกว่าภาคก่อนๆอาจจะทำให้พบปัญหาด้านบั๊กหรือว่า performance ซึ่งต่างจากห้องกาลเวลาที่เป็นพื้นที่โล่งไม่ค่อยมีอะไรให้ทำลายมากนัก อาจจะต้องอดใจรอให้ผู้พัฒนาออกอัปเดตแผนที่เพิ่มเติมสำหรับโหมดแบ่งหน้าจอในอนาคต จบลงไปแล้วครับสำหรับการเปิดเผยข้อมูลบางอย่างที่พอจะเปิดเผยได้ ที่จริงก็อยากจะทำคลิปให้ยาวกว่านี้สักหน่อย แต่ก็กลัวจะ spoil จนเกินไป แต่เอาไว้เจอกันหลังเกมออกดีกว่า ผมซื้อตัวเกมแบบ Ultimate Edition ทำให้ได้เล่นล่วงหน้าก่อน สาม วัน และผมจะทำการ livestream เกมนี้ในวันอังคารที่ แปด ตุลาคม ส่วนจะ stream ตอนไหนอยากจะให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe เอาไว้ แล้วลองมาเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเกมออกฝันดีราตรีสวัสดิ์ Goodbye see you.